สวัสดีครับฟาร์มเกษตรครับ วันนี้พามาชมลูกค้า มาซื้อหญ้าแพงโกล่านะครับ ช่วงนี้หญ้าแพงโกล่าไม่พอขายนะครับ นี่คือแปลงหญ้านะครับ40-50 ไร่ครับ ประมาณนี้ครับ เห็นเขาเขียวไปปลายนู่นแล้วครับ หญ้านะครับนี่ก็เพิ่งตัดไปครับ มีเท่าไหร่ไม่พอขายนะครับ อันนี้ก็รถตัดหญ้าของ ลุงนะครับ ลุงก็เลี้ยงควายอยู่10 กว่าตัว เหลือจาก เลี้ยงควายก็ขายครับ อันนี้ลุงเลี้ยงควายมา 5-6 ปีแล้วครับ นี่ครับรถตัดหญ้าเขาทำมา 5-6 ปีครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่เป็นปกติครับ นี่คือแปลงหญ้าที่ปลูกกันไว้ครับ ปลูกกันไว้ก็หลายไร่ เยอะครับ เวลานี้ลูกค้าครับมาทั้งเช้าทั้งเย็นครับลูกค้า เยอะ ก็ มาทั่วครับ หลายตำบลครับแต่อยู่ในอำเภอพิชัยนี่ครับ บางคนก็ นำ รถปิกอัพมาครับบางคนก็เป็นรถไทยแลนด์ครับ นี่นะครับแปลงหญ้าก็ ปลูกกันไว้ครับ หลังจากปลูกวันแรกก็1 เดือนครับกว่าจะตัดได้ครับครั้งแรก หลังอย่างนั้นก็ใส่ปุ๋ยก็20-25 วัน
ผ่านมาก็วิ่งไปแล้วเนี่ย
บิงนี้กี่ไร่ลุง
มัน2 ไร่
2 ไร่ครับ
ขายมันไม่ได้หมดมันก็ เมื่อหลังมันจะ2 วาไม่ได้
โอ้นี่ครับคือลุงเจ้าของแปลงลุงคนนี้ครับที่ผมเคยคุยว่าเลี้ยงควายมา 5-6 ปีครับผมได้เลี้ยงตามนะครับ ก็ลุงปลูกหญ้าไว้หลายไร่เนาะลุงเนาะ
40
40 ไร่ครับ40 ไร่นี่เลี้ยงของตัวเองด้วย แล้วก็ลูกชายด้วยเนาะ ที่เหลือขายครับไม่พอขายเนาะช่วงนี้เนาะ
ไม่บอก
มีหญ้าเท่าไรไม่พอขายครับนี่ครับเจ้าของแปลงหญ้า
วันนี้10 เจ้า
น่าครับวันนี้10 เจ้าครับผม
เจ้าละ 2 งานมีเจ้าเดียวนอกนั้นงาน
เอา เขามาเอาทุกวันครับวันเจ้าละงานครับ งานบ้างสองงานบ้างถ้าไกลก็สองงานนะลุงเนาะ นู่นครับ
แข่งขัน
ผมขี่รถมาเมื่อกี้ผมไปตัดหญ้ามาก็เห็นอยู่นู่นครับไปปลายที่นู่นครับ ก็นั้นก็ปลูกผมก็เห็นมีคนไปเอาหญ้าอยู่นะครับ ช่วงนี้มานิยมเลี้ยงควายกันเยอะเนาะ คนซื้อหญ้ามาจากไหนครับ มาจากฟากบึงครับ
หัวเข่า
ก็เขตอำเภอพิชัยนี่นะครับ
นี่นะอินเนี่ยกำลังเสียบอยู่
นี่ก็ตำบลนาอินครับ มาซื้อหญ้าทุกวันเนาะ
มีจ่ายไว้งานนึงเอาครึ่งงานก่อน
อ๋อ
เรากินไม่ทัน
ครับ ลูกค้าบางคนก็จองไว้ครับถ้าไม่จองก็หมดครับ เดี๋ยวไปดูเอาหญ้าขึ้นรถครับ หญ้าที่นี่ต้องจองนะครับ ถ้าใครไม่จองก็ หมดครับ มีเท่าไรก็ไม่พอขายครับ ของผมก็ไม่พอขาย ก็ต้องแบ่งลูกค้ากันครับ นี่ครับหญ้าแปลงนี้2 ไร่กว่าก็เหลือแค่นี้ครับ นี่ก็ตัดไป300นะครับ นี่มัน600ครับ1 งาน อันนี้เขาตัดไปครึ่งงานครับคือ300หญ้าที่เหลือก็ประมาณนี้ครับ คาดว่าพรุ่งนี้ก็หมดแล้วครับ เลี้ยงควายกี่ตัวลุง
ตัวครับใน
อ๋อเลี้ยงงัว9
9 ตัว
ตัวเนาะ มาจากที่ไหนครับ
อิน
นายอิน ครับนายอินบ้านกันนะครับถ้าใครมาดูคลิปนี้ก็ ทักทายมาได้ครับ เขตอำเภอพิชัยก็ เลี้ยง งัวเลี้ยงควายเยอะนะลุงเนาะ ลุงเลี้ยงมานานนะครับ
คุณจะเลี้ยงได้ไม่พอปีเลย
ไม่พอปีเนาะ เป็นงัวหมดเลยครับ เป็นงัวเนาะ ครับ บางคนก็เลี้ยงงัวครับบางคนก็เลี้ยงควาย
เหมือนกันนั้น
ช่วงนี้งัวควายก็กระแสมาแรงนะครับ ราคาก็ดี
มันไม่กินไม่มีน้ำ
อืม ใช่ครับ แถวนู้นไม่มีน้ำนะครับห่างกันแค่10 กว่าโล แถวนี้น้ำอุดมสมบูรณ์ครับเป็นเขตชลประทาน มีน้ำใช้ครับ ทางนู้นก็เลี้ยงควายเยอะกว่าทางนี้นะครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แต่ก็มาซื้อหญ้ากับคนทางนี้นะครับ ที่นี่ก็เป็นเขตตำบลบ้านโคนครับ นี่ครับเดี๋ยว พาไปดูแปลงหญ้าที่ ใกล้จะตัดครับอีกวันสองวันก็น่าจะตัดแล้วครับ เพราะว่า หญ้าไม่พอขายครับ หญ้าของลุงก็40 ไร่ ไม่พอขาย ถือว่าเศรษฐกิจ ขายหญ้าแพงโกล่าถือว่า ดีครับ มาแรง ผมคำนวณ ขายหญ้ากับขายข้าวนะครับขายหญ้า อย่างน้อยก็เดือนละ1 รอบตัดนะครับตัดเดือนละ1 รอบ4 เดือนเข้าก็4 เดือนครับ คำนวณแล้วหญ้า4 เดือนจะได้ไร่ละ10,000 กว่าครับ เพราะหญ้าแพงโกล่ามันปลูก1 ครั้ง ตัดได้5 ปีถึง10 ปีครับ แล้วแต่การดูแลนะครับ นี่ครับโซนนี้ก็ เป็นโซน หญ้าแพงโกล่าทั้งหมดครับ ถือว่าเศรษฐกิจขายหญ้ามาแรงครับแล้วก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ถือว่า แรงครับตามกระแสช่วงนี้ถือว่าดีเยี่ยมเลยครับ มีแต่คนจะเลี้ยงนะครับ ถ้าท่านใดมีทุนก็ลองสัก 2-3 ตัวก่อนครับลองดูตลาดครับ ว่าถ้าตลาดไปได้เราก็ ซื้อเพิ่มครับ เหมือนผมครับผมก็ตอนแรกก็เลี้ยง8 ตัวมา10 ตัวมา20 ตัว ก็ถือว่าตลาดดีครับ ก็เลี้ยงได้ไม่ถึงปีนะครับผม พอปลูกหญ้าขายก็ได้ขายหญ้าครับ หญ้าผมก็ไม่พอขาย วันหนึ่งก็มีลูกค้ามาเป็น10เจ้าครับ ไม่รวมกับเจ้าที่มาซื้อของผมนะ เฉพาะของลุงก็วันเป็น10ของผมก็ 3-4 ครับเพราะว่าผมปลูกแค่13ไร่ แล้วก็ผมเลี้ยงควายไป20ตัว20ตัวควายผมกินหญ้าอยู่ประมาณ6ไร่ครับ6ไร่7ไร่ก็เต็มที่แล้วครับช่วงนี้นะ แต่ช่วงหน้าหนาวก็หญ้าไม่ค่อยโตครับ จะโตดีช่วงหน้าฝนครับหน้าแล้งครับโตดีแต่อย่าขัดน้ำขัดปุ๋ยนะครับ คาดว่าผมปีหน้าครับปลายปีครับไม่ถึงปีหน้าประมาณธันวาผมก็จะปลูก20ไร่ครับ แล้วก็จะเพิ่มควายไปเรื่อยๆครับ ที่เหลือก็ได้ขายให้กับลูกค้าขาประจำ ที่มาซื้อหญ้า คนที่ซื้อหญ้าไป เลี้ยงนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้กำไรนะครับ หากลบกบหนี้ทุกอย่างแล้ว เหลือกำไรเป็นครึ่งนะครับจากการขายควาย ขายงัว เหลือกำไรครึ่งกว่า ไม่ใช่ว่าเหลือกำไรน้อยๆครับตอนแรกผม เลี้ยงควายซื้อควายชุดแรกก็8ตัว ผม ไม่มีหญ้าผมเพิ่งปลูกนะครับผมก็มาซื้อหญ้าลุง เลี้ยงควายได้1เดือน6วันผมได้ขายชุดแรก หัก ต้นทุนทั้งหมดผมก็เหลือตัวละกำไรนะครับ 4,000 ถือว่าโอเคนะครับ สวัสดีครับ